สวัสดีช่วงเย็นๆครับเพื่อนๆ วันนี้พามาชม ทุ่งนากันหน่อยครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะคิดว่า ทุ่งนานี่ไม่เกี่ยวกับไก่ แต่ผมบอกเลยนะครับ ว่ามันเกี่ยวข้องกันมากเลย เพราะอาหารหลัก ของไก่นี่ก็คือข้าวเปลือกครับ การที่เราจะเพาะพันธุ์ไก่ สัก100ตัวหรือ50ตัว60ตัวอะไรประมาณนี้ ปัจจัยที่สำคัญที่สุด ก็คืออาหารนะครับ อาหารของไก่ ซึ่งไก่กีฬาของเรานี่ อาหารหลักก็คือข้าวเปลือกครับ ยิ่งโตๆยิ่งกินเยอะ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาชม แหล่งอาหารของไก่เลยครับ นั่นก็คือการทุ่งนา ที่จะใช้ปลูกข้าว ให้คนกิน และก็แบ่งให้ไก่ด้วยนะครับ ครับนี่คือที่นาของผม ก็พื้นที่ประมาณ5ไร่ได้ ซึ่งเป็นที่นาที่มีตาน้ำ ก็จะทำให้น้ำไม่แห้งนะครับ รถเกี่ยวอะไรก็ลงยาก วันนี้ ผมก็เลยพามาอัปเดต วิธีการแก้ครับ แก้ด้วยการขุดคลองระบายน้ำไปซะเลยครับ เพราะว่าที่นาของผมที่มีน้ำบ่อ น้ำที่ผุดขึ้นมาตามธรรมชาติ กลับไหลตลอดทั้งปี ก็ซึ่งจะเป็นปัญหาตอนที่เราเก็บเกี่ยวครับ เพราะว่าเราจะใช้แรงงานคนนี่ก็ต้องใช้เวลา แล้วก็ใช้เงินค่อนข้างเยอะ ค่าแรงก็แพงครับ ซึ่งผมมองว่ามันไม่คุ้ม ก็เลยได้ให้แมคโครครับแมคโครคันเล็ก แมคโครคันเล็กมาขุดคลองครับ ก็ตอนนี้น้ำก็เริ่มจะแห้งแล้ว ภาพสั่นหน่อยนะครับเพราะว่าถ่ายจากมือถือ แล้วก็เจ้าของก็เดินถ่าย ให้ดูไปด้วย ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ นี่แหละครับน้ำที่ไหลออกมาจากบ่อปูนเมื่อกี้นะครับ จะมีน้ำตาน้ำธรรมชาติผุดขึ้นมา น้ำใสมากเลยครับ นี่ก็คือท่อที่ต่อมาจาก บ่อเมื่อกี้ฝังใต้ดินมา ส่วนที่ ที่ออกจากท่อนั้นก็มาจากคลองครับ ผมก็เลยกะว่าจะให้รถเกี่ยวมาลงได้ เนี่ยครับ น้ำค่อนข้างใสมากเลย ก็เลยให้แมคโครมาขุดคลอง ซึ่งคลองก็ต้องลึกกว่า ขุดให้ลึกกว่าที่นาของเรา เพราะว่าตอนหน้าแล้งนี่ เราก็จะระบายน้ำได้ลงคลองไปเลยครับ คิดว่าปีนี้คงจะให้รถเกี่ยวลงไปเกี่ยวได้ง่าย ก็ปกติก็รถเกี่ยวก็ลงไม่ได้เลยครับ ของผมเป็นนาลมด้วย นี่ปกติน้ำก็จะยังนองอยู่เลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ขุดคลองแล้วก็น้ำก็เริ่มแห้งแล้ว เพิ่งขุดได้ 2-3 วันเอง น้ำใสครับ ดูน้ำในคลองครับ มองเห็นตัวปลาได้เลยถ้ามีปลานะ แต่ผมก็มีแผนที่จะ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จก็จะกั้นท่อที่ระบายน้ำออกจากท้ายนาไว้ แล้วก็เอาปลามาปล่อยลองดูครับ ก็อาจจะเป็นปลาพวกปลาตะเพียน ปลาตะเพียนนี้ก็อาหารก็จะเป็นพวกพืชพวกฟางอะไรพวกนี้ได้ครับ ก็ให้มันกินตามธรรมชาติได้ หลังจากเราเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเราก็จะกั้นท่อเอาไว้ ท่อระบายน้ำเอาไว้ ก็จะทำให้น้ำนอง แล้วก็เอาปลามาปล่อยครับ กินตอซังข้าว นี่ก็คือโครงการที่ได้วางเอาไว้ น้ำใสมากครับ ก็ช่วงระหว่างคลองกับที่นาเราก็ทำคันเอาไว้นะครับ กันดินสไลด์ลงไปในคลอง ทำให้คลองของเราตื้นเขินได้ แต่ที่นาของผมนี่เป็นดินเหนียวครับ ก็เลยการพังทลายของดินก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยาก ก็จะอยู่ทรงไหนก็ทรงนั้นเลยครับ นี่ตรงส่วนนี้ก็น้ำก็เริ่มแห้งแล้ว ก็คลองมันอยู่ลึกอะครับ น้ำแล้วก็ซึมลงคลอง แล้วก็เราก็บางที่เราก็ทำที่ระบายลงไปเลย ตรงส่วนนี้ก็แห้งแล้วครับ สำหรับค่าแม็กจ้างแมคโครก็ อยู่ที่ชั่วโมงละ800 บาท เป็นแมคโครเล็กนะครับ ก็ผมก็ว่าค่อนข้างที่จะ ถูกดีเหมือนกัน ก็คุ้มครับผมว่าคุ้ม ถ้าใช้แรงงานคนขุดนี่ก็ โอ้อีกนานครับบานปลายแน่นอนครับสำหรับงบ ภาพสั่นมากเลยครับต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ความยาวก็ประมาณ500 เมตรได้ จากเล้าไก่ มาถึง ปลายนา น้ำที่เกิดจากน้ำบ่อตามธรรมชาตินี่ก็จะทำให้ น้ำนี้ใสครับ ตรงนี้ที่เห็นขุดก็ อาจจะมีเศษ ดิน มันยัง ไม่ตกตะกอน ก็เลยทำให้มันน้ำขุ่นหน่อยนึง ตรงช่วงท้ายๆนะครับ เนี่ยครับที่นานี้ ดินตรงนี้ผมเคย ขุดไปถมตรงที่มันเป็นหล่มนะครับปกติมันก็จะ ที่ลุ่มมากกว่านี้ ก็เลยขุดตรงนี้ไป ให้ดูท่อครับท่อระบาย ท่อระบายนี่ก็ รู้สึกว่าจะทำผิดพลาดไปหน่อยเพราะว่า มัน จะสูงหน่อยนึงครับที่จริงมันต้องลึกกว่านี้ ถ้าลึกกว่านี้ก็จะระบายน้ำได้ง่ายขึ้น นี่ก็ค่อนข้างสูงหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับน้ำก็จะระบายลงคลอง ซึ่งคลองก็ลึกกว่าที่นาเราอยู่แล้ว เวลาเราจะกั้นน้ำนะครับ ก็นี่เลย ข้องอ ท่อนี้เป็นท่อ6 นิ้วครับ ข้องอตัวนี้ก็ เสียบเข้าไปที่ท่อระบายน้ำเลยแล้วก็ใช้ท่อปกติ จะเอาสูงเท่าไหร่แล้วก็กั้นไว้ นี่พามาดูน้ำ ที่ออกจากท่อ คันนี้ก็ทำใหญ่ไปครับคันตัวนี้ ตอนนั้นใช้แมคโครคันใหญ่เลยครับ มาขุดดิน ก็จะมีท่อ10 นิ้ว ที่จริงมันมี4ท่อครับแต่ในนั้นฝนตกหนักมากเลยก็ทำให้ท่อหักไป1ท่อผมก็ได้เอาออกไปแล้ว ท่อตัวนี้ก็ ป้องกันน้ำระบายไม่ทัน ซึ่งบางทีมีหน้าน้ำหลากก็จะทำให้น้ำท่วม ก็ท่อพวกนี้ก็ จะได้ระบายน้ำนะครับ ระบายน้ำทัน ท่อ10 นิ้วนี่ก็ค่อนข้างแพงนะครับ ท่อหนึ่งก็หลายตังค์เลยแหละ นี่ก็ ใช้ท่อสองท่อนสองท่อนนะครับ ท่อนละ4 เมตรก็ สองท่อนครึ่งนะครับ ก็10 เมตรได้ ก็หมดหลายหมื่นอยู่เหมือนกันครับสำหรับค่าท่อ แต่หลักๆแล้วก็คือ ตอนหน้าแล้งน้ำก็ไม่เยอะเราก็ ระบายลงท่อ6 นิ้ว ได้นี่แหละครับคันที่ว่าใหญ่ ก็ใช้แมคโครมาขุด เอาดิน ทำคันนะครับ กั้น ที่จริงนาของผมนี่ คลองที่เห็นเมื่อกี้ก็จะระบายลงไปในห้วย ซึ่งถ้าเกิดหน้าน้ำหลากเนี่ยน้ำในห้วยก็จะ สูงขึ้นมา ถ้าทำคันเล็กก็ อาจจะท่วมที่นาได้เลยนะครับ ยังไงขอบคุณมากเลยครับผมที่เข้ามารับชม